สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ อันนี้ชื่อช่องว่า อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายนะครับผม อันนี้ก็คือช่องใหม่ของผมเองนะครับ ซึ่งช่องเก่าก็ชื่อหัวควยนะครับ แต่ว่าช่องนั้นผมก็คงจะไม่ลงคลิปแล้วนะครับ เพราะว่า ผม ผมผูกอ่าเบอร์โทรกับอีเมลที่ ช่องหัวควยนะครับ ซึ่งผมเลิกใช้เบอร์นั้นไปแล้วแล้วผมไม่สามารถที่จะเอาเบอร์นั้นกลับมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมยกเลิกไปแล้ว ผมก็เลยทำการทำช่องใหม่นั่นเองครับผม อันนี้ก็เราจะพามาเล่น อาร์ วี นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมาเป็นเป็นหลายชาติแล้ว <laughs> คือไม่ได้เล่นนานแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ผมมีเวลามาลงคลิปมาถ่ายคลิปนะครับ วันนี้เราก็จะผมก็จะพาไปลงแรงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมย้ายมาอยู่แถวอำเภอสนามชัยเขตนะครับ เน็ตมันก็ไม่รู้เป็นไรเล่น อาร์ วี ไม่ค่อยกดเข้าไม่ค่อยได้นะ แต่ถ้าเล่นมันก็ปกติอะ ปะเราจะได้เล่นตำแหน่งอะไร เรามาลุ้นกันดีกว่า ฟาร์มเฮ้ยมีคนเอาฟาร์มไปแล้วเฮ้ยเอา off เฮ้ย off เขาเอาไปแล้ว ขาด mage mage ก็ได้ mage ก็ได้ mage เน็ต เป็นเพราะเน็ตหรือเปล่าเนี่ย มา วันนี้ผมก็จะมาเล่นตำแหน่ง mage เองนะครับผม ซึ่งผมกดไม่ทันฟาร์มนั่นเอง จริงๆอ่ะผมเล่น mage ไม่ค่อยเป็นเว้ย ก็แต่มันก็น่าจะดีกว่าแท้งอยู่แหละ แต่แล้วแต่ผมเล่นได้อยู่ พอได้นะ เอ้ย อะไรของมึงเนี่ยอุกจะเล่น mage มันไร กูเล่นซับให้ ซีเนียลซีเนียลซีเนียลทันไหม ซีเนียลทันไหม ทัน อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ไปกันเลยเอ้ย เดี๋ยว เราต้องไปทางไหนวะ ไปทางล่างดิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Praise the glory of the light.
ปึ๊บปึ๊บ เราแอบพุ่มดีกว่า เผื่อเขาดัก เฮ้ย ฝั่งนู้นหายปะ เฮ้ย อื้อหือ ถอยก่อน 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 เพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อน บูมไปดิ บูมไปดิ บูม บูมไปดิ เพื่อนเอา เพื่อนเอา เพื่อนเอาอุ้ย เพื่อนแทงอยู่ เพื่อนเอา เพื่อนซอย โอ้ แครี่ไม่ตาม เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย เอา เอา บูม เอาไปดิ เอาไปด
First blood.
ิ สวยงาม สวยงามตามท้องเรือ
An enemy has been defeated.
มาขอรองเท้าก่อนตอนเรากลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราตาย
An enemy has been defeated.
กลับก่อนนะจ้าเพื่อนๆ เมื่อฉากเมื่อกี้สวยมากเลย แค่หนึ่งนาทีกว่าก็ปาเข้าไปสามคิวแล้วอะครับ
Here comes the Inquisition.
อ่ะ มาละ
Praise the glory of the light.
อุ้ยไม่โดน ปื้ม อุ้ยพลาด อุ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาสวย
An enemy has been defeated.
ได้สอง เฮ้ยจากกลางกลางเราโดนวะ
An enemy has been defeated.
บูมไปดิ เพื่อนกันกลางหน่อยเพื่อน
An ally has been defeated.
Here comes the Inquisition.
ซอย ซอยโอ้อะไรวะบนโดนหรอวะเนี่ย เฮ้ยทำไมเลือดป้อมมันเหลืองๆวะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมลืมหมดแล้วนะ ตั้งแต่อัพแพทใหม่มาผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน บูมไปดิตอดไปดิ เพื่อนกันกลางหน่อย
I am truly
แต่ late game ฝั่งเขาก็น่ากลัวอยู่นะเอ้ยเน็ต เน็ตอ้อ บูม เกือบ
Ultimate.
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็นเย็นเพื่อน กีซี่กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้เจ็บ
Onslaught.
อ่ะเน็ตอีกแล้ว ว่าจบตานี้ผมคงต้องพักแล้วแหละ โอ้ยโดนตัน เฮ้ยโดนผิดทาง เอ้ยสวยอยู่สวยอยู่เมื่อเมื่อกี้สวยอยู่เอาเพื่อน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 
An ally has been defeated.
โดนดูดโดนดูดโดนดูด โดนดูดได้ไปตัวหนึ่งเอาดิเอาดิสองตัวไปดิสอง กูขอ
Double kill.
สวยเพื่อน สวยงามตามท้องเรืออีกแล้ว แต่บนเพื่อนใจเย็นพวกมึงดูบนกันหน่อย พวกมึงไปดูบนกันหน่อยเพื่อน เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้สวยนะ เอาเรื่อง
Wickedness prevails.
แป้ง โอ๊ย ไปก่อนจ้า ฮิวก่อน โอ้แต่ป้อมข้างบนเราโดนเยอะอยู่นะ โอ้แต่เมื่อกี้ผมคิดว่าผมโดดพลาดนะเนี่ย จริงๆตัวนี้เหมือนมันเป็นตัวไม่ใช่ตัวเปิดอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยผมแตก
Enemy double kill.
ผมแตกถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ยังไม่เอายังไม่เอา ไปก่อนขอขอกลับไปฮิวก่อนนะเพื่อนรอก่อน โหข้างบนโดนยับเลยอ่ะ กลางก็โดน
Here comes the Inquisition.
ต้องวิ่งกลางก่อน โอ้ป้อมกลางเราแตก แต่ก็เกือบอยู่อะ เพื่อนไม่กันกลางกันเลยอะ เซ็ง บางทีเล่นไม่ได้มากับเพื่อนมันก็หัวเสียนะมันสั่งมันไอ้นี่กันไม่ได้ แล้วผมถ่ายคลิปอย่างเงี้ยมันก็แบบ เปิดไมค์ไม่ได้ อืมอุ้ย
Shut down.
แป้งตายดิ
Ultimate.
ตายไปดิ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหบนเราแตก
An enemy has been defeated.
เอ้ยฉีฉีฉี แป้งอุ้ยเกือบ โอ้โหไม่ทันคิซี่ โอ้กลางก็แตก
Your tower has been destroyed.
อ่า อุ้ยแหลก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  เพื่อนแม่งไม่กันกลางกันเลยอะ
Here comes the Inquisition.
An ally has been defeated.
ไปตายกันนี้
Enemy ultimate!
Praise the glory of the light.
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
Your tower has been destroyed.
โอ้คิซี่กูโดนละ
Wickedness pervades.
เอาไม่เอา เอาไม่เอา อุ๊ย ไม่ทัน
An ally has been defeated.
ลิโป้ลิโป้อุ๊ย ตูม
Onslaught.
หลาคิวสวยๆ
An ally has been defeated.
แป้งเอาดิ เอาดิ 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 ไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนอะ เข้ามาดิ อุ้ย อุ้ย โอ้โห นิดเดียว
Shut down.
เกือบสวย
Enemy onslaught.
มันต้องออกดาบตัดเลือดด้วยนะเพราะฝั่งนู้นมันเมจเขาก็กำลังออกสมุดตัดเลือด
An enemy has been defeated. Double kill.
ฝั่งเราไม่ ออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้ออกดาบตัดเลือดเดี๋ยวมันแบบเสียเปรียบอะ โห มีก็มาดิครับมีก็มาเดี๋ยว อืมเก็บสองไหมเก็บสองไหมไม่อืมเกือบเก็บสอง
Enemy ultimate. Shut down.
นิดเดียว นิดเดียว โอ๊ยตายยากจัง
Your team has destroyed a tower.
เกือบไป ไปน้ำมึง โอ้นิดเดียวเองอ่ะเพื่อนๆแป้ง อุ้ยยังไม่มีอันติ
An enemy has been defeated.
แต่คิซี่ก็น่าสนนะ แต่ว่า มันน่าจะเข้าป้อมมันแล้วแหละ เคลียร์ creep ดีกว่า จังหวะนี้ต้องเคลียร์ creep คิวเรานำนะ แต่ว่าป้อมเขานำเราอะ ประวิตรนำนะ เฮ้ย มันเอามังกร แป้ง เฮ้ย
An ally has been
เข้าไป ทำไมวะเนี่ย
The glory of the light.
defeated.
เมื่อกี้ผมก็เกือบโดดเข้าไปนะ แต่ว่าให้คีปตีป้อมดีกว่า เดี๋ยวเราแตก โอ้โห แล้วก็ไม่เคลียร์คีปล่างกันเลย เฮ้ย มึงจะหนีไปไหน เฮ้ย จังหวะ
Ally has been defeated.
จังหวะนี้ผมโดดหนี เออ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
You have been defeated.
ตาย เกือบไปละ เฮ้ย ผมได้คิวตอนไหนเนี่ย ห้าตัว เออ ผมหลอนไปวะ น่าจะมั่วซั่วละ เฮ้ยไม่ได้ออกซับเลย ขอซับ เฮ้ยใครทักมาวะใครตอบ เป็น ล้างสถานะแล้วกัน ว่าน่าจะช่วยได้
Il
เฮ้ยใครโดนใครโดน
Shun.
เฮ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาโดดโดดอื้อหือไม่ทัน
Enemy double kill.
ไม่ทัน แป้ง
An ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โห
Your tower has been destroyed.
ไม่ ได้อ่ะ
You have been defeated.
โอ้ไม่ทัน
Shut down. Your tower has been destroyed.
ที่พวกเราน่าจะพลาดเลยเขาออกดาบตัดเลือด แต่ลิโป้มันไม่ออกอะมันสู้ไม่ได้ฉีไอ้มาลอดก็อยู่ คิซี่ก็อยู่ กูบอกอะออกดาบตัดเลือด
Wilban Goria.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
สีสี
An enemy has been defeated.
สีก็มาดิ ล้างสถานะล้างสถานะ
An enemy has been defeated.
สวย มาเพื่อนเอาเพื่อนเอา รวมดิเพื่อน รวมดิ โอ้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 
An ally has been defeated.
รวมดิรวม มันไม่รวม
Defeated an enemy.
โอ้โหแล้วก็หนี รวมดิ เนี่ยพวกมันไม่รวมกันอะ แป้ง
Your tower has been destroyed.
รอดไหมโอ้โหตายก่อน
You have been defeated.
อะไรวะพวกมึงไม่เข้าไม่ตีป้อมวะ
An ally has been defeated. Ultimate!
บางทีแม่งก็หัวร้อนนะเว้ย คือแบบเอิมพวกมึงอาจจะคิวได้นะบางคนอะ แต่พวกมึงไม่มาตีป้อมกันอะ กูซับกูก็เหนื่อยนะเฮ้ย
Vidalin Khosunyan Kozil.
อย่างคีฟก็ไม่อยากเคลียร์กัน บางทีแรงค์มันไม่ได้สูงมากมันก็แบบ
An enemy has been defeated.
เหนื่อยจริงๆ โคตรเหนื่อย ไม่เอาดีกว่าไม่ตาม เดี๋ยวตีนมาให้ งั้นเราแอบป่าดีกว่า ฮันแน่แอบป่านะสิ เฮ้ยเฮ้ย
Here comes the Inquisition.
ไปไหน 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 ไปไหนล่ะ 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 ไปไหนล่ะ
You have defeated an enemy.
สวย
Shut down.
แต่
Enemy double kill.
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งดูดว่ะ ใจเย็น
Praise the glory of the light.
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์ คลิป ถอยดีกว่า อืม ล้างสถานะให้ถอยถอยถอย
We are always watching.
จังหวะนี้ขอเติมมานาหน่อยนะครับ เฮ้ยพลาดพลาด โอ้โดนดูดเลย จังหวะตัน
Ally has been defeated.
ตัน เฮ้ย
Enemy double kill.
ออกไปกันทำไมวะเนี่ย เข้าบ้าอะไรแหละควาย
Here comes the Inquisition.
มึงไม่แหกตาดูกันเหรอวะ
An ally has been defeated.
มึงเห็นไหมถ้ากูถ้ากูเข้าไปพวกกูก็โดนดิไอ้เหี้ย
Enemy ultimate.
โอ้ทีมเหี้ยไม่มีกูผสมเลย อื
Your tower has been destroyed.
ม ไปแล้วจ้า
You have defeated an enemy.
กูกลัวแพ้แล้วแหละฮะกูปล่อยแพ้เลย เวยทีมเหี้ยอะไรก็ ไม่รู้
Your tower has been destroyed.
แพ้
Enemy
คุย ไอ้เหี้ยหัวร้อน อ่า ตาแรกกูก็ เจอทีมอะไรวะเนี่ย แรงตกไปดิครับ ไปเริ่มเกมที่สองกันเลยดีกว่า ไป ผมถ่ายในโทรศัพท์อ่ะมันเปิดไม่มันไม่สามารถเปิดไมค์ได้แต่ถ้าเกิดผม เปิดไมค์มันก็จะไม่ได้ยินเสียงผมพากย์ ขอฟาร์มเอ้ย ออฟก็ได้ เฮ้ยไม่เอาลิโป้เลย เล่นบ่อยละ เอาตัวไหนดีไม่ค่อยได้เล่น ตัวไหนกันดี จีนาผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น เอาเป็น ตัวนี้ออฟดีกว่า ไฟเตอร์มีตัวไหนเด็ดๆบ้างเนี่ยฟอร์เรนก็อยากเล่นนะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า ว้าตอนนี้ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะฝั่งนู้น กาลีบัตเตอร์ไฟ เฮ้ยบัตเราก็เอาเรื่องอยู่นะ โลตัน โลตันไม่เท่าไหร่แต่มันอยู่ขึ้นอยู่ที่ฝีมือกันนะดิ เราจะมาดูกันว่าวัดว่าบัตเตอร์ไฟเขากับบัตเตอร์ไฟเราใครมันจะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
โหดกว่ากัน
วี
แต่ตาที่แล้วอ่ะผมคิดว่าเราพลาดเพราะว่าเราไม่มีดาบตัดเลือดไงฝั่งนู้นมันออกดาบตัดเลือดมาแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เมดมันอ่ะ น่าจะออกสมุดตัดเลือดมาทันอยู่นะทันก่อนที่จะ
My realm,
จบเกม
my rules.
เอ้ยบัตมันต้องมาเอาเลสนี่วะ แต่บัตเราเอาผู เออเอาเลสจริงด้วย ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยง เฮ้ย ผิดทางเอาตีไม่โดนเหรอวะ เอาอะไรวะเนี่ย
First blood.
ผมก็ทำอะไรฟอร์เรนไม่ค่อยได้ ทั้งต้นทั้งท้ายตัวมันแพ้ทาง
Press onward.
มาดิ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 
มาเริ่มเต้นรำ
อืมฟอร์เรนน่าจะไม่เท่าไหร่นะ อืมมาดีมาดี
An enemy has been defeated.
มาดี
ลุยแล้วนะ
เฮ้ย ปลาดอกโดนด้วย มาดี เข้ามาเลย
I live by the sword.
เข้ามาสิ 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 ให้สองเลย ให้สองเลย เอาไม่เอา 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 มา มาสิ อุ้ย ไม่ไหวว่ะ อุ้ย
Enemy has been defeated.
อ้า แตก ผม แตก
You have been defeated. I fight another day.
พลาดเลยเมื่อกี้ไม่น่าอวดเก่งเลย ไปต่อกันเลย
I cannot fail.
แต่ฟอร์เรนเขาก็เจ็บอยู่นะ เฮ้ย แหลกแหลกแหลก
My realm, my rules.
อืม เราต้องพยายามเก็บคีป่านะ เฮ้ย กลาง กลางหลุด แต่จังหวะเมื่อกี้ผมพลาดนะ
Press onward.
อืม ป่าโดนนะ แต่ไม่ได้โดนผมมาเด็มันโดนคีป มาเข้ามาเลย เฮ้ย เราต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงไข่มันก่อน ให้มันอวดเก่งกว่านี้ก่อน ปึ๊บ เข้ามาสิ เข้ามาเลย เฮ้ย บัตรเราตีอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
An enemy has been defeated.
อื มสวย
Blessed by the dragon.
อืม อืม สวย อุ้ยตะแหลก
An enemy has been defeated.
หืม โทรศัพท์ผมแหลกอ่ะ น่าจะต้องเคลียร์ข้อมูลหรือลบอะไรหลายๆอย่างก่อน
Where are you going?
เฮ้ย บัตรมันยังไม่ตาย มาดิ ตีดิเพื่อน
I live by the sword.
มาเลย เฮ้ย พวก พวกมา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย แหลกแหลกแหลก นิดเดียว โห
Where are you going?
นิดเดียว นิดเดียว
Your team has destroyed a tower.
มา เข้ามาเลย เข้ามาติในป้อมอ่ะ เฮ้ย แต่อันติเราหมดแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่น่าเสี่ยง เลือดเราก็เหลือน้อยด้วย เข้ามาเลย ไอ้เต้า
I cannot fail.
ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated.
เจ็บ
An enemy has been defeated.
เออ เฮ้ย อันติใกล้มาแล้ว ฟอร์เรน ผมจ้องฟอร์เรนอยู่
Your team has destroyed a tower.
ตอนเล่นไปไหนละ
Your team has destroyed a tower.
สวยเพื่อน ตอนนี้ได้ทีมดีอยู่
My realm, my rules.
มาส
Where you going?
ิ ก็เข้ามาเลยไอ้น้อง
Ultimate.
สวย บัสสวย
Ultimate.
บัสทีมเราเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยถอยก่อน
Press onward.
อันไปล่างไปกลางดีกว่า
Onslaught.
อันก็เอากลาง มาสิ เฮ้ยใครโทรมา ปะ
Your team has destroyed a tower.
แป๊บหนึ่งนะ
Your team has destroyed a tower.
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ
Where you going?
ภรรเมียโทรมาหรือเปล่าวะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ขอ โอ้โหไม่ทัน
An enemy has been defeated.
ขออนุญาตรับสายสักแป๊บนะครับผม
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ฮัลโหลผมกลับมาแล้ว จะชนะแล้วอ้อเพื่อน เราขอโทษที่เรามาช้า
Double kill.
โคตรแหลกเลย
Triple kill.
สวยงามไปดิ
Victory.
อ่า ชนะละ จะได้ผมโดน เอ เอฟ เค แน่เลย ที่ผมหลุดออกไปรับสายภรรเมียผมเองนะครับ สวยอยู่ ยังดีที่ได้ดาว ตอนนี้เหมือนผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตายไปหนึ่งตัว คะแนนน้อยที่สุดเลย เฮ้ย เมนูหลัก กำลังดาว อ่ะ ชอบมากๆก็ได้ โอเค เฮ้ย อย่าเข้ามาหน้านี้ อ่ะ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าไงก็เดี๋ยวผมมาเล่นอะไรหรือถ่ายอะไรให้ดู แล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ